ถึงคุณไข่ศรีบ้างคุณไข่ศรีมีปัญหาเรื่องของมดลูกอักเสบ
ใช่ค่ะ
กับกระเพาะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มดลูกอักเสบนี่มีสาเหตุมาจากอะไรฮะทราบไหมครับ
ตรงปีกมดลูกอะค่ะ มัน
ปวดตรงปีกมดลูกนะฮะ
ใช่จะปุใช่ค่ะ ใช่ตรงช่วงคุณหมอบอกว่าปีกมดลูกอักเสบเพราะเคยไปหาหมอมา
ข้างไหนฮะ
ข้างข้าง
ข้างซ้าย
ค่ะ
อ่าฮะสาเหตุคืออะไรไหมมีกระแทกมีอะไรไหม
ก็ ส่วนมากจะทำงานหนักอะค่ะยกของหนักอะไรเงี้ยค่ะ
ยกของหนัก
แล้วไป ใช่ค่ะทำพวกบางทีไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็จะวิ่งไม่ได้จะปวด
เห็นบอกมันอักเสบมาตั้งแต่
โอ้
คลอดลูก
คลอดลูกคนแรกเลยค่ะเขาก็แบบว่าเขาบอกว่าส่วนมากจะเป็นพวกมดลูกค่ะคุณหมอว่าเออเกี่ยวกับมดลูกแต่พอมา
อ๋อ
ประมาณเป็นปีๆค่ะลูกโตประมาณ2-3 ขวบก็ไปตรวจอีกทีคุณหมอว่าเกี่ยวกับมดลูกมดลูกอักเสบอย่างเงี้ยก็คุณหมอก็ให้ทานยามาค่ะเป็นพรสแตน500นะคะ
อืม ก็แค่ปวด
ประทานใช่ค่ะมาปวดก็ดีขึ้นค่ะก็หายไปแต่พอเราไปทำแบบเดิมมันก็ปวดมาอีกค่ะก็เป็นอย่างนี้มา
ปวดแบบไหนฮะปวดยังไงฮะ
มันจะหน่วงๆค่ะทั้งปวด ปวดตรงปีกมดลูกแล้วก็ใช้แล้วแล้วลงตรงก้นกบอะค่ะตรงช่วงนี้ค่ะมันจะปวด
ล้าว
แล้วทีนี้
ทราบไม่ทราบสาเหตุว่าอักเสบเพราะอะไรใช่ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่
อาจารย์ครับอาการนี้คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการคลอดบุตร ครั้งนั้นไหมฮะ
ก็อันนี้เดาไม่ออกนะคะเพราะว่าปกติมดลูกอักเสบนี่มักจะเกิดจากการติดเชื้อเนาะ
อืม
ค่ะ
มีบางรายที่เขาเรียกว่ามดลูกไม่เข้าอู่อะฮะ
อ๋อผมก็ไม่รู้ฮะ
มันไม่กลับไปที่เดิมเพราะคุณต้นไม่มีมดลูกเลยไม่รู้
เออ เนี่ยสิฮะอาจารย์มีไหมฮะ
ผมก็กำลังจะสงสัยอยู่ว่าไอ้มันคืออะไร แล้วผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ตรงนี้ก็คงจะไม่รู้เหมือนกันอยากจะรู้เหมือนกันอู่มดลูกมันอยู่ตรงไหน
ค่ะคือ ค่ะ
ไม่รู้ฮะ
คือปกติเนี่ยนะคะมดลูกมันจะก้อนเล็กนิดเดียวนะคะไม่ใช่ใหญ่แต่ว่าผนังมันจะหนาแล้วมันมีความยืดหยุ่นดีมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราท้องเนี่ยมันขยายออกขยายออกขยายออกใช่ไหมคะ
ครับ อืม อืม
ค่ะ
มดลูกเข้าอู่ก็คือมดลูกมันจะต้องหดกลับไปสู่ที่เดิม
อ๋อผมก็นึกว่าสุดสาย
<laughs> มันไม่มีเปลให้นอนหรอกนะ <laughs> นะคะคือมันจะต้องหดกลับไปแต่อันนี้ถ้าบอกว่ามดลูกไม่เข้าอู่ก็คือไอการที่มันจะหดกลับเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าที่อะนะฮะ
อ่ะ ครับ
ค่ะ
อืมไม่สมบูรณ์
ซึ่ งอันเนี้ยมันก็จะเป็นมันจะทำให้ปวดหน่วงอยู่ตลอดเวลานะฮะเราจะรู้สึกเหมือนมดลูกคล้อยลงไปข้าง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ล่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือพอปวดคุณหมอก็ให้ทานยา
ค่ะก็ยาที่คุณหมอให้มาค่ะ
ค่ะ
ก็ปวดก็กินปวดก็กิน
ก็พอเวลาปวดก็ทานไป
แต่ก็รู้เลยว่าทำงานหนักไม่ได้
ค่ะเขาบอกว่าห้ามยกหนักนะอะไรประมาณนี้ค่ะวิ่งก็พอวิ่งได้ค่ะประมาณสัก2-3
วิ่ง
วันนี่วิ่งได้ค่ะประมาณ2-3 วันมาก็เริ่มมีการเหมือนเดิมเงี้ยค่ะก็เลยมันก็
ปวดอีกมีอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากปวด
ปวด อาการปวดนี่คือมันแบบ มันคล้ายๆว่ามันปวดอะค่ะมันไม่รู้จะพูดยังไง
คือปวดแล้วเนี่ยมันหมายถึงว่ามีอาการเช่นเป็นไข้
คือ อ๋อก็มีบางครั้งมีนะคะปวดมากๆใช่ค่ะ
มี ปวดจนถึงเป็นไข้แสดงว่าอักเสบมากใช่ไหมฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ มันหน่วงเหมือนจะหล่นออกมาประมาณนี้แล้วก็มันก็ต้องมาปวดช่วงปีกมดลูกค่ะพอไปตรวจ
แล้ว แล้วอาการกระเพาะนี่มาตอนไหนครับ
ก็กระเพาะนี่มาทีหลัง
อ๋อมาทีหลังเพราะฉะนั้นเราสันนิษฐานรู้แล้วล่ะว่าเป็นเพราะปีกมดลูกอักเสบ
<laughs> ค่ะก็ ใช่ค่ะตอนแรกก็นึกว่ากับคือตอนแรกนี่มดลูกอักเสบอย่างเดียวพอนานๆมาเริ่มมาเป็นกระเพาะค่ะมันจะแบบมันเหมือนอะไรเศษอาหารมาอยู่หยดอยู่ตรงนี้ค่ะตรงคอแล้วมันก็เริ่มดันดันดัน
อืม อย่างนี้ไม่น่าใช่กระเพาะแล้วล่ะฮะ <laughs> ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
<laughs> ก็เห็นคุณหมอบอกว่า
คือถ้ากระเพาะไม่น่าจะมาขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ไม่มันคือกดมันเยอะเห็นคุณหมอว่ากดเยอะแล้วก็มันดันขึ้นมา
เพิ่มเติมหน่อยกรดไหลย้อนอาการมันจะเป็นยังไงและมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ที่อาการส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกับโรคกระเพาะมีคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องปวดบิดมีแก๊สอะไรเงี้ยนะฮะแต่ที่แตกต่างออกมาก็คือว่าเนื่องจากกรดมันไหลย้อนขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วก็หลอดอาหารเนี่ยมันไม่มีเมือกหุ้มแบบกระเพาะอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะก่อให้เกิดการอักเสบอาการระคายเคืองอักเสบขึ้นมามันก็เจ็บปวดใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
ปวดอยู่ใต้ลิ้นปี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
คล้ายๆโรคหัวใจแบบที่คุณต้นพูดเมื่อตะกี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอาการหนึ่งที่จะพบจากกรดไหลย้อนก็คือเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอกลืนลำบากนะฮะ
อ่า
เหมือนเศษอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ติดอยู่ที่คอแล้วก็ถ้ามากๆขึ้นมาเรอออกมาก็จะมี
ดี
เหม็น
กลิ่นเหม็น
ขึ้นนิดหนึ่ง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ค่ะใช่ค่ะ
ขมในปากก็ได้หรือถ้ามันไปที่กล่องเสียงก็จะทำให้เสียงแหบแล้วก็มี
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อาการไอนะฮะ
อืมหรือบางคนเนี่ยอย่างผมเป็นคืออาการจะมีไอเพราะมันขึ้นมา ทำปฏิกิริยาอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นคำเตือนก็คืออย่าทานอาหารก่อนนอนอย่าทานอาหารรสจัดนะแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียด
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคนไทยเรานิสัยเสียนะอาจารย์รีบกินรีบไปนะ เสร็จแล้วทำไงฮะคุณหมอให้ยามาแล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอด
ก็เป็นมันก็
กี่ปีฮะ
พอทานแล้วก็หายนิดหน่อยค่ะพอนี่ก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะพอทานก็ดีขึ้นเป็นนานเหมือนกันนะคะ
เป็นอยู่กี่ปีฮะ
ประมาณ3 ปีได้ก็ทานก็
ทั้งปีกมดลูกอักเสบ
ทั้งหมดปีกมดลูกแล้วก็กระเพาะก็แต่กระเพาะมาทีหลังค่ะประมาณ
และกระเพาะ3 ปี มีไปหาหมออย่างอื่นไหมครับ
สี่ ก็ไปหมอก็เคยตรวจเหมือนกันนะคะภายในอะไรอย่างเงี้ยกระเพาะก็เหมือนกันก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ว่ากระเพาะ
อืมอืม
อาจจะมีแก๊สในกระเพาะเยอะอะไรประมาณนี้คุณหมอก็จะแนะนำอย่างนี้ก็ให้ยามาพวกเคลือบกระเพาะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม แต่ก็ไม่หาย
มันหายไปแบบคือเราทานอะไรแบบว่านี่คือทานพวกส้มตำอะไรมันก็เป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันแค่บรรเทาอะสิ
ใช่ค่ะมันคล้ายๆบรรเทาพ่อบรรเทา
แล้ว มาคิดว่าจะต้อง รักษาอาการนี้ให้หายได้ยังไงด้วยการรู้จักกับ BIM นะฮะ
อ๋อพอดีน้องตุ้ยค่ะน้องท็อปณัฐวรรณนะคะแกนจันทร์เขาแนะนำมา
อืม
ก็บอกว่าพี่หนูก็เคยเป็นเหมือนกันหนูทานตัวนี้ดีมากเลยนะพวกเนี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็เอามาให้พี่ทานมั่งสิบอกเงี้ย
อืม
ก็ทานไปประมาณสัก3 อาทิตย์นะคะ
ทานสีอะไรครับ
ก็สีเขียว
ทานสีเขียวเช้า
ค่ะเขียว ค่ะเช้า2 เย็น 2ตอนทานครั้งแรกเช้า2เย็น2เลย
เช้าสองเย็นสอง อ่าอ่าฮะ
ค่ะก็ประมาณ3 อาทิตย์ก็เริ่มมันก็เริ่มดีขึ้นค่ะ เริ่มพอว่าน้องไม่ออกกำลังกายเลยวันนี้โอ้พี่หนูไม่ไหวแล้วล่ะมันเฮ้ยนานแล้วนะไม่เคยไปออกเลยก็เลยไปลองวิ่งกับเขาดู
อืม
พอวิ่งมาก็2-3 วันมามันเราไม่เห็นปวดเลยนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีขึ้นว่าตัวนี้หรือเปล่าอะไรบีมนี้เปล่า
อืมอืม
ก็เลยเริ่มทานมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นกับกระเพาะนี่ก็เริ่มแบบมันไม่ค่อยเลอออกมามันไม่ค่อยจุกตรงนี้แล้วมันเริ่มเบาขึ้น
เปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปล่าฮะ
คือก็เหมือนปกตินะคะก็ทานปกติใช่ค่ะ
พฤติกรรมการกิน ก็กินปกติ อ่าฮะ
ก็ว่าทำงานมาก็บางทีทานข้าวไม่ค่อยเป็นเวลา ค่ะบางทีเที่ยงอาจจะเป็นบ่าย
เออ
3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแต่ปีกมดลูกก็ยัง
ปีมดลูกก็ตอนนั้นก็แบบ ปุ๊บมาออกกำลังกายแล้วมันรู้สึกว่ามันรู้สึกดีขึ้นไม่ค่อยปวดแล้วมันเอ้ยมันเคยเจ็บแล้วมันไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะแบบออกกำลังไม่หนักพอหรือเปล่า
ไม่ค่ะคือวิ่งก็คือตอนแรกก็คือวิ่ง 3 รอบใช่ใช่ค่ะ3
ระยะเท่าเดิม
รอบแล้วก็มันไม่ค่อยเจ็บแล้วก็เพิ่มมาเป็น5 รอบ10 รอบอะไร
อืม
ก็พอ2-3 วันมา ไม่ปวดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ทดสอบอยู่นานแค่ไหน
ก็ประมาณ ทดสอบอยู่ประมาณ สัก2-3 ครั้งอะค่ะก็ยังก็เหมือนเดิมก็ไม่เป็น
นี่หมายถึงว่าระยะเวลากี่เดือนฮะ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆเองนะคะใช่ค่ะ
ประมาณเดือนกว่าๆอ๋ออาจารย์ครับทำไมอาการของปีกมดลูกมันถึง กลับมาอยู่ในสภาพที่ไม่อักเสบ
ก็ผลิตภัณฑ์BIMอย่างที่อาจารย์พิเชษบอกเมื่อกี้มันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ
อืม
มันอาจจะไปช่วยระงับการอักเสบอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาออกกำลังกายอะไรมันก็ถึง ไม่ก่อให้เกิดอาการเหมือนเดิมเพราะว่าการอักเสบเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนแล้วมันตามมาด้วยอาการปวดนะฮะ
ครับ อืมอย่างนี้ก็แสดงว่าจะหาย
หายแล้ว
หายแล้วค่ะ <laughs> ไม่เป็นแล้วแล้วก็กระเพาะก็เวลาทานก็คือทำงานปกติใช่ไหมคะก็คือแบบไม่ค่อยส่วนมากทำงานกับลูกค้านี่จะไม่เป็นเวลาคือจะเลยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
ก็พอปุ๊บทานก็ไม่แสบไม่เป็นแบบไม่เลยมาติดใช่ค่ะ
ไม่มีเลอเหม็นเปรี้ยวมาเออ
แต่ก็จะไม่จะพยายามไม่ให้เลยแต่ว่าถ้าเลยมาก็ไม่เป็น
ล่าสุดมีไปตรวจภายในไหมฮะ
ตรวจค่ะ
คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างฮะ
ก็คุณหมอบอกว่าปกติ
เวลาตรวจจะตรวจทราบได้ยังไงฮะอาจารย์พอบอกได้ไหมฮะว่า
ผมว่าคุณต้นกำลังคิดถึงอู่ใช่ไหม
ไม่ใช่อาจารย์ ผมกำลังจะบอกว่าคุณหมอทำไมถึงวินิจฉัยว่าเป็นปกติแล้ว
ค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้วิธีคลำ
อืม
นะฮะหมอเขาจะเก่งอะฮะหมอสูหมอทางด้านสูตินรีเวชแพทย์เนี่ยนะคะเขาจะเก่งแค่เขาคลำเขาก็รู้ละแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคลำแล้วยังไม่รู้เขาก็มีวิธีตรวจภายในนะฮะทำแป๊บสเมียร์ดูว่าเซลล์เป็นปกติไหมมีอักเสบไหมหรือไม่งั้นก็ใช้อัลตราซาวด์
ครับครับอืม สองกล้อง เออ อืม อืม
นะฮะเดี๋ยวนี้การแพทย์ทันสมัยมากใช้อัลตราซาวด์เอาก็จะทราบค่ะ
ครับ อืม งั้นก็แสดงว่าตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
ค่ะ ก็ปกติแล้วค่ะ
ครับ
อ๋อ
ผมเสริมนิดเดียวครับ
ได้ครับ
คือทั้งหมดอาการทั้งหมดก็เกิดขึ้นเมื่อจากมีอาการอักเสบอยู่
ค่ะ
อักเสบซ้ำซ้อนมันก็เกิดอาการปวด ผมว่าอาจจะไม่มีการอูเปิดอูปิดอูนะฮะหรือเข้าอูไม่เข้าอู
ครับครับ
<laughs> สาเหตุเนื่องจากว่ามีการอักเสบอยู่ตรงนั้น
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วเมื่ออาการอักเสบหายมันก็จบ
ครับก็ถือว่าชีวิตก็กลับมาเป็นปกติร่างกายก็แข็งแรง
ค่ะ ปกติค่ะ ค่ะแข็งแรงโอ้โหแบบ ชอบมากเลย คือมีความสุขมากค่ะที่เจอตัวนี้
เออ เออเออเออรู้สึกได้เลยนะ
<laughs> คือศรัทธามากเลยค่ะ
เออนะฮะอย่างที่บอกนะ
คือว่าพ่อตัวนี้แน่แล้วก็พ่อเราถึงได้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับอาหารเสริมนะฮะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> ก็คุณต้นพูดบ่อยๆก็ดีเหมือนกัน
เออไม่เพราะว่าผมกำลังจะบอกว่า เราในยุคปัจจุบันนี้อาจจะมีทัศนคติกับอาหารเสริมหลากหลายยี่ห้อ
ครับ
ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
อันนั้นคือปัญหานะครับอันนั้นคือปัญหาเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากมาย
อืม ครับ
และราคาก็ไม่ถูกนะครับ
อืม
หลายๆคนก็เข้าไปใช้โดยหวังว่าจะมีการได้ผลบ้าง
ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มันก็จะได้ผลสัก 50%
ครับ
เพราะฉะนั้นศรัทธามันค่อยๆหาย
อืม
แต่สิ่งที่เราพูดอยู่ทุกวันนี้เราเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันทำอะไรกับผู้บริโภค
ครับ อืม
โมเลกุลของสารที่เราสกัดมาเนี่ยมันรูปร่างเป็นอย่างไร
ครับ อืม
แล้วเข้าไปทำในร่างกายทำอะไรกับร่างกายทำในระดับเซลล์อย่างไร
ครับ
นะฮะนั่นคือเราใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ในการทำตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะพัฒนาของเราขึ้นไปเรื่อยๆครับ
คือพูด ครับ คือพูดก็พูดผมเจออาหารเสริมเยอะนะฮะแต่น้อยคนที่เป็นผู้ผลิตเป็นผู้คิดค้นวิจัยจะออกมาตอบคำถามแบบนี้ว่ามันทำได้อย่างไรมันทำจากอะไรแล้วก็อธิบายในเชิงความรู้ได้นะครับและที่สำคัญเรามีเชิงประจักษ์ก็คือคนที่รับประทานแล้วรู้สึกดีและรู้สึกหายตรงนี้ด้วยนะครับเอาละครับขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ